ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้จิมจะชวนมาทำเมนูขนมของโปรดอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือข้าวต้มมัดไส้กล้วยค่ะ พิเศษนะคะคือจิมจะใส่ถั่วดำแล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนด้วย จิมเป็นคนที่ชอบกินเนื้อมะพร้าวอ่อนมากเลยค่ะ ก็เลยใส่เนื้อมะพร้าวลงไปด้วย คือใครชอบกินไส้อะไรนะคะ ก็สามารถปรับได้ตามชอบเลยค่ะ ตอนเด็กเนี่ยจิมจำได้ว่าเคยกินข้าวต้มมัดบ่อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเวลามีงานวัดงานบุญนะคะ ก็ต้องมานั่งตัดใบตองตัดกล้วยห่อขนมกับแม่เพื่อที่จะไปวัดนะคะ แต่ว่าสมัยนี้มันหากินได้ยากแล้วเนาะ ถ้าอยากจะกินข้าวต้มมัดนะคะ ก็ต้องลงมือทำเอง สูตรนี้นะคะจิมปรับให้อร่อยลงตัวแล้วสามารถทำตามได้เลยค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครัวพิศพิไล แล้วก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกล้วยน้ำว้าสุกนะคะจิมเลือกใช้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ เพราะว่าที่บ้านปลูกค่ะ เลือกเครือที่แก่จัดนะคะ วิธีสังเกตก็คือกล้วยจะเหลี่ยมน้อยลงเนาะ แล้วก็ตัดมาเรียงๆกันค่ะ เอาผ้าหรือว่ากระสอบคลุมหนาๆไว้ บ่มจนสุกดีเลยค่ะ ถ้ากล้วยแก่จัดเนี่ยใช้เวลาแค่ สองสาม วันก็จะสุกดีแล้วค่ะ ข้าวเหนียวใหม่ น้ำตาลทราย ถั่วดำต้มสุก วิธีเตรียมถั่วดำนะคะ เราก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ จากนั้นก็แช่น้ำไว้ประมาณสักหนึ่งคืนค่ะ เอาถั่วดำมาล้างน้ำอีกรอบนึง นำไปต้มในน้ำเดือด ใช้เวลาต้มประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ หรือว่าดูจนกว่าถั่วดำจะสุกนุ่มดีค่ะ มีเกลือ เนื้อมะพร้าวอ่อน แล้วก็มีกะทิ จิมใช้เป็นกะทิกล่องของไทยโคโค่นะคะ เพราะว่ามีความขาว ความข้น ความหอม ความมันค่ะ เอามาทำขนมนี่อร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมข้าวเหนียวนะคะ ก็ข้าวเหนียวมาซาวน้ำ สูตรนี้นะคะ จิมไม่ได้แช่ข้าวเหนียวค้างคืนนะคะ เราแค่ซาวข้าวเหนียวค่ะ เอาเศษฝุ่น เศษหิน เศษกรวดเนี่ยค่ะ ออกให้หมดก่อน เทน้ำออกค่ะ ทำแบบนี้สักสองรอบนะคะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เตรียมกระทะเราจะเอาไว้ผัดข้าวเหนียวค่ะเดี๋ยวเราจะใส่กะทิลงไปนะคะ วันนี้จิมเลือกใช้เป็นกะทิไทยโคโค่ค่ะ เป็นกล่องฝาเกลียวแบบนี้นะคะ ใช้งานง่าย ก่อนใช้ต้องเขย่ากล่องก่อนนะคะ เปิดฝา ถ้าใครใช้ไม่หมดนะคะ ก็ปิดฝาแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะ เทใส่ลงไปหมดกล่องเลยนะคะ จะเห็นว่ากะทิมีความขาวแล้วก็ข้นมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมใช้ได้เลยค่ะ กะทิแบบนี้ทำขนมอร่อยแน่นอนค่ะ จากนั้นก็เปิดไฟกลางๆนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยชิมอีกทีหนึ่งได้ จากนั้นก็ต้มกะทิให้เดือดก่อน ค่อยใส่ข้าวเหนียวค่ะ ระหว่างต้มก็ต้องกวนไปมาแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวกะทิจะไหม้ค่ะ ค่อยๆคน พอกะทิเริ่มเดือดปุดๆนะคะ เราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไป ข้าวเหนียวที่เราซาวน้ำไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย เราจะผัดข้าวเหนียวกับกะทินะคะ คนไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้นะคะ เราจะกวนให้กะทิเกือบแห้งเลยนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้น้ำกะทิแห้งแล้วค่ะ เพราะว่าข้าวเหนียวดูดซึมน้ำกะทิเข้าไปนะคะ ทีนี้เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ น้ำตาลทรายต้องใส่ตอนท้ายนะคะ อย่าใส่พร้อมข้าวเหนียวค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลเนี่ยจะไปรัดข้าวเหนียวทำให้ข้าวเหนียวไม่สุกนะคะ แล้วก็คนเหมือนเดิมค่ะ พอเราใส่น้ำตาลลงไปนะคะ จะเห็นว่าน้ำตาลเริ่มละลาย แล้วก็จะเป็นน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้ต้องใช้ไฟอ่อนแล้วนะคะ ถ้าไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้ค่ะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปเลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่จิมปรับขึ้นมานะคะ ถ้าใครไม่มีหรือว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ได้ เนื้อมะพร้าวเยอะๆตามที่เราชอบได้เลย เวลาคนให้คนทิศทางเดียวกันแบบนี้นะคะ เบาๆค่ะ อย่าคนกลับไปกลับมาแรงๆนะคะ ไม่งั้นเม็ดข้าวเหนียวจะแตกแล้วก็หักไม่สวยค่ะ กวนจนแห้งแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดไฟแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ มีคนถามจิมว่าซื้อกะทิไทยโคโค่ได้ที่ไหนกล่องใหญ่ขนาดนี้ราคาแค่ ห้าสิบห้า บาท ซื้อที่ Shopee ได้เลยค่ะ เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ มีโปรโมชั่นด้วยค่ะ ซื้อ สาม กล่องใหญ่นะคะ แถมกล่องเล็กอีก สอง กล่องราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทค่ะ ใส่โค้ดนะคะ รับส่วนลดเพิ่มอีก เจ็ดสิบ บาท คุ้มมากๆ ไม่มีขั้นต่ำ ใช้ได้ถึงสิ้นเดือนนี้เลยค่ะ โค้ดเป็นจำนวนจำกัดนะคะ รีบสั่งเลยค่ะ เดี๋ยวลิงก์แล้วก็โค้ดจิมจะวางไว้ให้ในแคปชั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะปอกกล้วยเตรียมไว้นะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ เพื่อไม่ให้กล้วยดำนะคะ นิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวจะเค็มเกินไป แล้วก็เคล้าพอเข้ากัน เดี๋ยวเราจะห่อข้าวต้มนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือตอกค่ะสำหรับรัดข้าวต้มนะคะ ใช้เป็นตอกแล้วก็แช่น้ำให้นิ่มเลยค่ะ เวลาที่รัดเนี่ยจะได้อยู่ง่ายๆ จะได้ไม่แตกไม่หัก ถ้าไม่มีตอกก็ใช้เป็นเชือกก็ได้นะคะ มีข้าวเหนียวที่เราผัดไว้แล้ว มีกล้วย มีถั่วดำต้มสุกนะคะ แล้วก็ใบตอง เตรียมใบตองสองใบนะคะ ใบล่างเป็นใบใหญ่ แล้วก็อันนี้จะเป็นใบเล็กค่ะ เอาด้านนวลนะคะ ประกบกัน ด้านมันอยู่ข้างนอกค่ะ นี่ก็เป็นด้านมันนะคะ ตักข้าวเหนียววางลงไป จะห่อเล็กห่อใหญ่นี่แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ใส่กล้วย ถั่วดำต้มสุก วิธีห่อนะคะ เราจะทะแยงด้านมุมนะคะ เพื่อไม่ให้ใบตองขาดค่ะ แบบนี้ จับขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบลงไป ไม่ต้องแน่นมาก พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็พับลงค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็หั่นแนวทะแยงนะคะ พับด้านหนึ่งขึ้นก่อน ตั้งด้านนี้ขึ้น เคาะเบาๆ เพื่อให้ข้าวเหนียวแน่นนะคะ จับมุมเป็นสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็พับลง แล้วก็กลับด้านนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ พับเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็พับลง ถ้าปลายมันยาวเกินก็ตัดออกได้นะคะ เราจะได้ลักษณะของข้าวต้มมัดแบบนี้นะคะ จะทำสองชิ้นแล้วก็มาประกบกันค่ะ พอได้สองชิ้นแล้วก็เอามาประกบกันค่ะ พอประกบกันแบบนี้แล้วนะคะ เอาตอกรัดค่ะ จับตอกไว้ให้แน่นค่ะ แล้วก็บิดข้าวต้ม หมุนแบบนี้นะคะ เอาตอกยัดใส่ตรงกลางค่ะ เอาตอกยัดใส่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ตอกอีกเส้นหนึ่ง รัดอีกด้านหนึ่งค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ บิด แล้วก็หมุน เอาแค่พอแน่นค่ะ แล้วก็สอดตอกกลับลงไป เพื่อไม่ให้หลุดนี่ค่ะ เราก็จะได้ข้าวต้มมัดลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำจนเสร็จเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเอาไปนึ่งกันค่ะ เอาข้าวต้มมัดวางเรียงในซึ้งแบบนี้นะคะ เป็นแนวตั้งค่ะ แล้วก็อย่าแน่นจนเกินไปนะคะ เว้นช่องให้ไอน้ำระเหยขึ้นมาด้วย เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันค่ะ เตรียมซึ้งต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ จากนั้นก็เอาข้าวต้มที่เราใส่ซึ้งไว้ลงมานึ่งค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ หรือว่าดูจนกว่าข้าวต้มจะสุกดีค่ะ ข้าวต้มมัดที่เรานึ่งนะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีค่ะ พอสุกแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟเลย ถ้าใครไม่แน่ใจก็ลองแกะดูก็ได้ค่ะ ถ้าไม่สุกก็นึ่งต่ออีกได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันค่ะ อันนี้ยังร้อนอยู่นะคะ นึ่งแล้วก็แกะกินเลย ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีกล้วยแล้วก็มีถั่วดำค่ะ แล้วก็มีเส้นค่ะ ที่เห็นเป็นเส้นขาวๆนี้คือเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ ดูเนื้อข้างในกันบ้างค่ะ นี่ กล้วยก็สุกนะคะ ถั่วสุกข้าวสุกดีไม่มีไตก็ใช้ได้แล้วค่ะ หอมอะ หอมดีมากเลยค่ะ อืม ข้าวเหนียวนะคะ นุ่มแล้วก็หอมมากค่ะ หอมทั้งกลิ่นใบตองนะคะ แล้วก็กะทิเลยค่ะ ดีงามมาก ตัวถั่วเนี่ยมีรสชาติมันๆนะคะ ส่วนข้าวเหนียวเนี่ยไม่หวานจนเกินไป กล้วยที่จิมใช้นะคะ จะเป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ ซึ่งมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆ พอกินกับเมนูข้าวต้มมัดเนี่ยเข้ากันแล้วก็ลงตัวสุดๆเลยค่ะ ส่วนเนื้อมะพร้าวอ่อนที่จิมใส่ผสมกับข้าวเหนียวนะคะ มันมีความแบบว่าหนึบหนับนุ่มๆหอมๆดีงามสุดๆค่ะ ต้องลองเลยค่ะ กะทิที่จิมใช้วันนี้นะคะ จะเป็นกะทิไทยโคโค่ หอมมันเข้มข้นถูกใจมากๆค่ะ สมแล้วค่ะที่เป็นกะทิคู่ครัวแม่ครัวตัวจริง ใครที่อยากจะลองกินก็ลองหามาใช้ดูนะคะ ดีจริงค่ะ เดี๋ยวจิมจะวางลิงก์ข้อมูลการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Ba-dum-bum. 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 Ba-dum-bum.